ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงพาม่วน วันนี้ มา ขอโชค เลขเชือกผูกคอตายได้พี่น้องเด้อ งวดที่แล้วหกเก้าห้า ได้พี่น้องเด้อว่าเก้าห้าเก้าเนาะ เอางวดนี้ ประจำวันที่หนึ่ง มีนาสิเป็นตัวใด รอติดตามไปพร้อมๆกันกำลังทำพิธีกำลังเริ่มพิธีได้พี่น้องเด้อเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจครับ ไปรับชม บรรยากาศ ทำขันน้ำมนต์เลขเชือก ผูกคอครับ รอติดตามไปพร้อมๆกันครับ
ธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมากตเมธรรมากุศลายสมิงสมเยกามาวจรังกุศลังจิตตังอุปปันนังโหติโสมนัสสะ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 สหคตังญาณสัมปยุตตัง รูปาลมนังวาสัทธาลมนังวาคันธาลมนังวาละสาลมนังวาโพธัพพาลมนังวาละธัมมาลมนังวายังยังวาปนาลาภตัสสมิงสมเยภัสโสโหติอวิเคโปโหติเยวาปนตัสสมิงสมเยอัญเยปิอาทิปติจสมุปปันนาอรูปิโนธัมมาอิเมธัมมากุสลา ปัญจขันธาโรปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณขันโท ตาถกตโมโลปขันโทยังกินจิโรปังอติตานาคตปัจจุปันนังอาชัตตังวาพาหิตาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณิตังวายังทุเรวาสันติเกวาตเทกัสสังอภิสัญโยหิตวาอภิสังกิปิตวาอายังโวจติโลปะคันโท สังฆโหอสังฆโหสังฆหิเตนะอสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะอสังฆหิตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปยุตเตนะวิปยุตตังวิปยุตเตนะสัมปยุตตังอสังฆหิตัง ชะปัญญาติโยคันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทริยปัญญาติปุคคลปัญญาติจิตตาวตาปุคคลานังปุคคลปัญญาติสมยวิมุตโตอสมยวิมุตโตกุปธัมโมอกุปธัมโมปริ หานธัมโมอปริหานธัมโมเกตนาภาโพอนุลักขณาภาโพปุถุชโนโคตละโพพโยปะละโตอภโยปะละโตภาภาคมโนอภาภาคมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโกภะเลทิโตอะระหะอะระหะตายปฏิปันโน ปุคโลอุปลาปฏิสาสิกาตปรมาเทนาติอามันตายโยสาสิกาโทปรมาโทตโตโสปุคโลอุปลาปฏิสาสิกาตปรมาเทนาตินเหวังวัตตาเพอาสานาหินิกังหันติปุคโลอุปลาปฏิสาสิกาตปรมาเทนาติมิสา เยเกกิกุสลธรรมาสัพเพเตกุสลโมลาเยวาปนกุสลโมลาสัพเพเตธัมมากุสลาเยเกกิกุสลธรรมาสัพเพเตกุสลโมเลนะเอกโมลาเยวาปนกุสลโมเลนะเอกโมลาสัพเพเตธัมมากุสลา เหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรสาตปัจจโยปัสสาสาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิภากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานะปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอัตถิปัจจโยนัตถิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย สัพเพสัตตาอเวราโหนตุอัปยาปัชฌาโหนตุอนิคาโหนตุสุขีอัตนังปริหารันตุ อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวายธัมมิโนอุปชิตวานิรุสันติเตสังวูปะสโมสุโข อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวายธัมมิโนอุปชิตวานิรุสันติเตสังวูปะสโมสุโข อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปชิตวานิรุสันติเตสังวูปะสโมสุโขสัพเพสัตตามรันติจามะริงสุจะมะริสเลตาเทวหังมะริสามินัตถิเมเอทสังสะโย คือเป็นที่บ่นี่ ว่าเลย
ครับ
คือเป็นตัวแม่มัน
อืม
โอ้เห็นเป็นตัวแล้วป่ะเนี่ยเป็นตัวแล้ว
อืม
เป็นแล้วเป็นแล้วโอ้ขนลุกยามยามแม่นตัวนี้แหละแม่นตัวนี้แหละหลวง้พี่
โอ
ตัวนี้จะตัวตัวยั่งตัวยั่ง
วันพญานาค บอกเลยบาน
ตัวยั่งที่ตัวนี้ตัวยั่งที่จะนำ นำให้ตัวตัวอื่นเป็น ตัวโชคนะ
ครับ
เนี่ยตัวนี้ตัวยั่ง พอสวยเห็นชัดไหม
ครับ
อันนี้เพิ่นแลนเลยดิรีบรีบรีบเลยดิ
อืม
เพิ่นแลน ขนลุกตลอดเลยปูเนี่ย
อืม
ปูนี่ขนลุกอยู่ตลอด
เอาพี่น้องเนาะ พิจารณาไว้เนาะ แล้วก็จะ เอามาลุ้นตัวที่สามด้วยกันพี่น้อง
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ สัพเพสังขาราอนิจจาสัพเพสังขาราทุกขาสัพเพธัมมาอนัตตาอทุวังชีวิตังทุวังมรณังอาวัสสังมายามริตพัง มรณะปาริโยสานังเมชีวิตังชีวิตังเมอนิยตังมรณังเมนิยตังวะตาอะยังกายโยอะจิรังอเพตวิญญาโนชุนโดอาทิเสสติปะทวิงกริงคะรังอิวะนิรัตถัง กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตธรรมาสุขายเวทนายาสัมปยุตตธรรมาทุกขายเวทนายาสัมปยุตตธรรมาอทุกขมสุขายเวทนายาสัมปยุตตธรรมาวิปากธรรมาวิปากธรรมธรรมาเนววิปากนาวิปากธรรมธรรมาอุปาทินุปาทานิยธรรมาอนุปาทินุปาทานิยธรรมาอนุปาทินานุปาทานิยธรรมา สังกิริธาสังกิเลสิกาธัมมาอสังกิริธาสังกิเลสิกาธัมมาอสังกิริธาสังกิเลสิกาธัมมาสาวิตกะสาวิจารธัมมาอวิตกะวิจารมัตตธัมมาอวิตกะวิจารธัมมา ปิติสหคตธัมมาสุขสหคตธัมมาอุเบกขาสหคตธัมมาทัสเนนะปหาตพาธัมมาภาวนายปหาตพาธัมมาเนวทัสเนนะนะภาวนายปหาตพาธัมมาทัสเนนะปหาตพาเหตุกาธัมมาภาวนายปหาตพาเหตุกาธัมมาเนวทัสเนนะนะภาวนายปหาตพาเหตุกาธัมมา อาจยคามิโนธัมมาอปัจจยคามิโนธัมมาเนวจยคามิโนนาปัจจยคามิโนธัมมาเสขธัมมาอเสขธัมมาเนวเสขานาเสขธัมมาปริตตธัมมามหคตธัมมาอัปปมานาธัมมาปริตตธัมมามหคตาลมนาธัมมาอัปปมานาลมนาธัมมา หีนาธัมมามัชฌิมาธัมมาปณิตาธัมมามิจฉัตตานิยตาธัมมาสัมมัตตนิยตาธัมมาอนิยตาธัมมามัคคลมนาธัมมามัคคเหตุกาธัมมามัคคาธิปติโนธัมมาอุปปนาธัมมาอนุปปนาธัมมาอุปาทิโนธัมมาอติตาธัมมาอนาคตาธัมมาปัจจุปปนาธัมมาอติตาลมนาธัมมาอนาคตาลมนาธัมมาปัจจุปปนาลมนาธัมมาอาชัตตาธัมมาพหิทาธัมมาอาชัตตาพหิทาธัมมาอาชัตตาลมนาธัมมาพหิทาลมนาธัมมาอาชัตตาพหิทาลมนาธัมมาสานิทัสสนะสัพปติฆาธัมมาอนิทัสสนะสัพปติฆาธัมมาอนิทัสสนะปฏิฆาธัมมา เหตุปัจจโย อารัมมณปัจจโย อธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมานันตรปัจจโยสหสาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรสาตปัจจโยปัสสะสาตปัจจโยอาเสวนาปัจจโยกัมมปัจจโยวิภากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทริยปัจจโยชานะปัจจโยมาคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอธิปัจจโยนัตถิปัจจโยวิคตปัจจโย อวิคตปัจจโย อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปชิตวานิรุชันติเตสังโวปัสสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปชิตวานิรุชันติเตสังโวปัสสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปชิตวานิรุชันติเตสังโวปัสสโมสุโขสเพสัตตามรันติจามริโสจามริสเลตาเทวหังมริสามินาติเมเอตาสังสโย ตัวตัว แม่นเลยตัวเลย แม่นบ่
ใช่ครับ
ตัวนี้ปูว่ามันเก่าบ่
ตัวนี้เจ้ากู
เนาะ เพิ่นออกมาพี่แม่ ตัวว่าเลย เรียกเดียวกับจุดธูป
ขี้เหลาควรเราเลย นี่ผีขี้เหลา
เอา
อืม
บ่มีเหล้าให้แกกินนี่ล่ะ ผีก็ได้
เพิ่นมานั่งอยู่นี่เด้
เอาเพิ่นมาบ่
พี่ผีขี้เหลาผู้หนึ่งมา
ติ
ตัวหมูอยู่ไหน
ตัวหมู่โอ้ย บอกเราอย่ามาตัวเด้
แล้วอดอัวหมู
โอ้คือกันกับมันนน
เติมนั่นเลย
ที่ที่เราได้นั่ง
แม่จังมาจะใส่
หลายอยู่แล้วแม่นบ่
มาหลายได้ผลบอกคนนะ
เพิ่นว่าโอ้ยอย่า อย่ากวนเด้อมาขอ
ของของหันที่ฮักได้ปูกิ้วๆ
ฮะ
นี่
กำลังกำลังกำลังเชื่อม
ข้อมัน
แม่น
เดี๋ยวยายนะ
กำลังเชื่อม
คือหากวนหมูอยู่
ยายมองนี้ก่อนปู
เลขตัวนี้เลขเก้า
ครับผม
เลขเก้า
อืมตรงนี้แหละปูมันกิ้วนี่ฮะ ยาได้มาตูดมาเอาส่วนบุญส่วนกุศลเด้อ
เด้อ เอาบ่
มาพี่น้องเอฟ
ตัว
ซี ห้ามาเลย
ตัวบ่ได้กินเด้
อืม
มาตลอดมันจะกินเราจ้ะ ให้ฮอดต้มไก่
โอ้เก่านี่งามนี่งาม
อืม
โอ้ยมีแต่ตัวงาม
งามคักงามนี่ งามคักคือเก่า
ครับ
เบิ่งในถาบันครับพี่ครับผม
ตัวนั้นก็ใหญ่คือกันติ
ใหญ่งามขึ้นอย่าง
เดี๋ยวบ่สิบอก
ตัวนี้เป็นปอปลา
จ้ะ
ครับ
ปอปลาย่อมาจากแปด
ครับ
ตัวที่สองนี่ปูเห็นว่าเป็นสอง
ครับ
อืม
อ่าตัวที่สองคือหัวมานี่ละหางขึ้นมานี่ ตัวที่สองคือปูเห็นเป็นแปด
อืม อืม
ครับ
ตัวที่สามคือเก้าเต็มที่เลยล่ะ
อืม
ชัดเจน
เก้านี่คืองามอีหลี
อืม
ลงไปเพิ่นก็ที่แรกเพิ่นก็ดีวงกลมแล้วเพิ่นเอามาต่อหางให้
ครับ อืม
ตัวนี้คือสองนี่สองมานี่
ครับอืม
มันอาจจะเป็นแต่ว่า ตัวนี้คือ ปอปลาคือแปด ตัวหลวงพี่เพิ่นก็ว่าแปดเนาะ
ครับ
หลวงพี่ดวง นั่นเพิ่นนะ
ครับผม
แปดเป็น
แปด
แปดสองเก้า
แปดสองเก้าครับพี่ครับผม
สองแปดหก หกแปดสองหกแปดสองเก้าสิตา
ครับ ครับกลับไปกลับมาเอาครับ
ก็ไปก็มาอยู่นี่นี่ล่ะ
อืม
เพิ่นผู้ให้เพิ่นก็ว่าเพิ่นให้คักอยู่วันนี้ก็ได้
อ่า
อืม
เด้
ครับ
ปู่เพิ่นชื่อว่าจั่งใดล่ะพ่อ
เพิ่นเป็นพระนะ
เพิ่นเป็นพระ
คือวัด ลงที่วัด
อ่าหลวงพี่วัดอืม
ชื่อวัด
ซื้อเพิ่น
ที่วัด
ที่วัด
อ่านี่ผู้เพิ่นเสียกเพิ่น
อืม
เพิ่นผูก ส้นส้นเสียกเพิ่น
ครับ
โอ้
โอ้ขนลุก
คือ ทำบุญญาติ
คนลุกว่า
ขนลุก
ใส่บาตรให้เพิ่นท่านนั่นแหละเอ่ย
จ้า
อืม
ชื่อเพิ่นท่าน
อืมเอยซื้อเพิ่นไม่ได้ทำบุญหาเพิ่นครับผม
เนี่ย คนลุกยาวๆเลยครับ
ครับ
เอา แคปหน้าจอไว้เด้อครับ เอฟ ซี ครับผม อืม
แกงหน่อไม้
งวดวันที่
อืม
แกงหน่อไม้
วันที่หนึ่งมีนา
เพิ่นมักแกงหน่อไม้
ครับ
อืมแม่น
จะมาสิอึดล่ะพ่อ
อืม
เอาเป๊ะๆเด้ออยู่เฮียนสิแกงให้หมดล่ะซั่น
อืมตำเพิ่นมักตำแจ่วแกงหน่อไม้ละอืม
อันนั้นอยู่เด้
ของเพิ่นมัก
น้ำวันบุญบ่แกง
บ่ละเฮียนมี
ผู้ผู้สนิทกับเพิ่นว่าจักไม่ไหวนั่น
อืมเอาครับ เอฟ ซี ครับผม
พ่อไหวติ
ครับ
แม่นเพิ่นรู้จักกับเพิ่นแต่ว่าผมเฮาก็เพิ่นก็บอกดอกว่าหั่นนี่ว่าเพิ่นมักแกงหน่อไม้
อืม อืม
อืม
ผมก็บ่ฮู้
แกงหน่อไม้ตำแจ่ว
เอาพี่น้องเนาะแคปหน้าจอเอาเด้อพี่น้องเด้อ
บักพริกดิบเด้อ
โอ้
ตำแจ่วพริกดิบ
อ่า
อืม
อ่า
ครับผม
แคปหน้าจอ
ไปเอาอยู่อันกับหมองป้าอ้อยให้พ่อสวัย
อย่าลืมตัดเล่นนะพี่น้องเด้อ
ครับผมอืมตัดเลนเอาเด้อครับเด้อ
หมองป้าอ้อยเป็นได
เล่นตัดเล่นเอา
อ่างวดนี้แห่งว่า บ่บ่คืองวดที่แล้วงวดที่แล้วยังหกเป็นเก้าเก้าเป็นหกอยู่อันนี้คือกันเก้าเป็นหกหกเป็นเก้าคือกัน
อ่า อืม
พาพี่น้องไปเบิ่งตัวเลขพี่น้อง
อืมแต่ว่าก็มีแปดสองหกแปดสองเก้านะครับเอาหัวขึ้นหัวลงไม่เป็นสองสามตัวลายเอาสองตัวนำ
คือเพิ่นให้เพิ่นก็ให้คักแล้วงวด
อืม
ครับผม
อืม
หายพักแล้วติ
พี่น้องเนาะ
โศกมันดำด้วย เดี๋ยวฟังปูบัญชี เชิญเทวดากลับวันนี้ครับผม
เอาลูก
โศกมันลำด้วยเด้อเอฟซีครับผม
เทวดากลับ หมดมาหันบ่ได้เชิญเทวดากลับนะ
อืม
ต้องหันเห็น
บุญตั้งแห้งไร
คุยมายังมือเศร้าตื่นเหมือนไง
เชิญเทวดากลับนำกันพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้
เชิญเทวดากลับเฮากันนบได้อยู่
ทรงเทพครับ
ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปตตาจนิพยาโสกปตตาจนิโสกาหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายาสีลังลาคันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคาชันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภรปตตาปัจเจกานันจะยังพยังอรหันตานันจะเตเสนาราคังพันธามิสัพพโส
เชิญครับนิมนต์ครับนิมนต์
ขอเทวดากลับภูมิที่เด้อทุกเทวดาทุกองค์ทุกองค์
ครับ เฮาเด้ อ สาธุสาธุสาธุ
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเด้อเทวดา
ครับผม นั่นครับเทว
อ้าว